ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
ตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสก้อยพรพิมลครับมาที่ศาลเจ้าคลองสี่ครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้โชคดีครับพบสสอีกท่านหนึ่งครับสสดรสุเมธฤทธาคณีครับก็ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต5ด้วยครับสวัสดีครับท่านสสครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ฮะก็วันนี้มาร่วมทำบุญเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นประเพณีของที่ชาวคลองสี่นะครับ
ครับ
วันอาทิตย์สัปดาห์แรกของปี
ครับผม
เราก็จะมีการทำบุญประจำปีคล้ายๆกับเป็นฉลองปีใหม่ของตลาดนะฮะของตลาดที่นี่นะฮะก็เป็นธรรมเนียมที่นี่แล้วผมก็เป็นคนที่เกิดที่นี่
โอ้ฮะ โอ้ท่านสสสุเมธนี่เกิดที่นี่เลยนะ
ผมเกิดที่นี่เลยนะ นะ ครับผมครับก็พอได้แถวนี้ข้างหลังนี่เอง
ผมอยู่แถวนี้เลย
<laughs> เกิดตรงนี้เองนะฮะ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่ฮะก็มาร่วมกับพี่น้องทุกปี
ครับผมครับก็มา ครับผมครับผมครับ
ครับผม ฮะแต่พื้นที่ของท่านสสอยู่เขต 5 ใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อใช่ฮะตอนนี้พื้นที่ผมเนี่ยไปอยู่ที่เขต5คือเขตอำเภอลำลูกกาถัดจากนี้ไป 1 กิโลครึ่งนะฮะ
ครับ โอ้ลำลูกกา ครับผม
ก็เป็นอยู่เขตแต่ว่าเมื่อปีเลือกตั้ง 2550
ครับ
เขตเลือกตั้งเป็นเขตรวม
ครับผม
นะก็รวมทั้งลำลูกกาทั้งธัญญาทั้งหนองเสือก็เป็นเขต2ก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบแล้วท่านสสก้อยเนี่ยนะฮะก็อยู่พรรคเดียวกันใช่ไหมฮะก็อยู่เขต 2ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ท่านสสก้อยด้วย ครับผม ใช่ฮะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องพื้นที่
ครับ
นะแล้วก็ผมเปลี่ยนเขตเลือกตั้งไปอยู่ลำลูกกาแต่ก็บ้านเกิดก็อยู่ตรงนี้นะฮะมีอะไรก็ยังไปไปมาคุณก้อย
ครับ ครับผม ก็ต้องบอกว่าสสปทุมธานีเราประสานงานกัน
ไม่มีครับผมครับถูกต้องครับใช่ครับทุกเขตเลยครับทุกเขตทุกคนก็ว่าได้ครับผมครับได้ครับ
ทุกเขตเลย ครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างพื้นที่เขต5ของท่านสสน้ำท่วมไหมฮะ
พื้นที่รับผิดชอบใน4เขตการปกครองท้องถิ่นนะฮะ 2อบตกับ2เทศบาล
ครับผม ครับ
ทั้งส่วนนั้นน้ำท่วมเต็ม 100% ของพื้นที่
100% นะฮะครับ
นะฮะแล้วก็ค่อนข้างท่วมได้ท่วมนานด้วยนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ในส่วนของตำบลคูคตเนี่ยนะฮะที่เราจะทราบดีว่าตรง
ครับผม โอ้
ถนนพหลโยธิน
ครับผม
บริเวณหน้าสนามกีฬาทูปะเตมีเนี่ยนะฮะ
ฮะ
กลางถนนพหลโยธิน
โอ้โห ท่วม
น้ำขอโทษมิดหัว
<laughs> มิถั่วนะ
กลางพหลโยธินเนี่ย
ครับผม
ก็สาหัสครับระยะเวลาในการท่วมนานนะฮะนานด้วยครับผมครับ
ฮะ นานด้วยใช่ไหมฮะ ครับ
น่าจะท่วมมากและก็ยังท่วมนานด้วยก็ถือเป็นความเดือดร้อนขั้นรุนแรงของชาวลำลูกกานะครับทั้งตำบลคูคตลาดสวายและบึงคำร้อยฮะ
ครับ ครับ อืม ครับผมตอนนี้แห้งแล้วไหมฮะ
ครับผมครับ ตอนนี้แห้งแล้วครับแห้งแล้วครับผมครับ
แห้งแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็เกิดการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูเหรอฮะ
ต้อง ครับผมครับก็ต้องออกดูแลกันต่อไปครับในการฟื้นฟูครับผมครับ
ครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยในเขต5ที่พี่น้องประชาชนชื่นชอบมีเรื่องอะไรบ้างฮะท่านสสครับ
โอ้ต้องเรียนนะครับว่าความเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็เป็นพรรคในดวงใจนะฮะของชาวปทุมธานีและก็ชาวประเทศไทยชาวไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
เราก็สามารถทำงานสนองในสิ่งที่เขาต้องการได้
ครับผม
สิ่งที่เป็นประชาธิปไตยนั้นเดิมทีนั้นเราไม่รู้จัก
ครับ
แต่เราสามารถทำให้ประชาธิปไตยนั้นคนไทยรูปได้คำได้
ครับผม
เรารู้จักว่าอะไรคืออะไรเพราะฉะนั้นเราเข้าใจทำให้ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับชื่นชอบและรักในความเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับผมนี่ฮะก็อยู่ในหัวใจของพี่น้องนะฮะก็เรามีสสเพื่อไทยทั้งเรียกว่า
ครับผมครับ ครับผมครับ
6 เขตนะฮะ
หกเขตครับที่นี่หกเขตของผม
6 เขตในจังหวัดปทุมธานี
ครับผมครับ
นะครับนี่ฮะก็ท่านสสขยันมากนะฮะลงพื้นที่ทุกวันนะ
อ่า
<laughs> ก็เป็นขวัญใจพี่น้องเนี่ยฮะชาวเขต5ลำลูกกานะครับก็
ครับแต่ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขต4ของท่านสสก้อย
ครับผม ใช่ฮะก็วันนี้มาร่วมด้วยนะครับวันนี้ท่านสสดร.สุเมธก็มีภารกิจหลายที่เลยนะท่านก็จะไปต่อนะก็ขอบคุณมากที่ร่วมรายการครับขอบคุณท่านครับ
นะฮะสสก้อย ครับ ต่อไปต่อ ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
วันนี้มาร่วมเรียกว่าทำบุญใช่ไหมฮะกับพี่น้อง
ค่ะ ก็เป็นประเพณีอย่างที่ท่าน
ครับ
สสสุเมธเรียนให้ทราบนะคะว่าเป็นประจำทุกๆปีที่นี่
ครับผม อ๋อ
เราก็ต้องเช้าเราก็ต้องมาใส่บาตรที่นี่แล้วก็มาเลี้ยงพระเช้าที่นี่
ครับ ฮะ
ก็เหมือนว่าปีหนึ่งก็จะมาเจอกัน
ครับผม
นอกเหนือจากภารกิจปกติ อันนี้ถือว่าเป็นพิเศษได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่กันแต่ว่าที่นี่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ารอให้ที่อื่นเขาเรียบร้อยก่อน
ครับ ใช่ฮะ อืมครับ
ค่ะ ก็ร่วมกันเฉพาะกลุ่มพี่น้องประชาชน
ครับผมแถบนี้
แถบนี้ค่ะชาวเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าศาลเจ้าคลองสี่ค่ะ
ศาลเจ้าของศรีนะฮะก็เนี่ยฮะเป็นพี่น้องในชุมชนต่างๆก็จำนวนมากทีเดียววันนี้ก็มีพี่น้องมาร่วม
ค่ะ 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 ก็คือใครมีอาหารมาก็ทำเขาเรียกข้าวหม้อแกงหม้อใครมีข้าวมีขนมมีอะไร
ทำบุญเยอะ ครับ
แล้วก็
ครับ
หอบของบ้านใครบ้านมันมันเป็นประเพณีที่ ดิฉันคิดว่าควรน่าจะอนุรักษ์ไว้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการแสดงความสามัคคีโดยที่
ใช่ฮะ ครับ
เป็นความพื้นบ้านจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่นี่ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าทำบุญแล้วมีความสุขเป็นสิริมงคลด้วยสส
มีความสุข ใช่ค่ะและ
รับปีใหม่
แต่ปีนี้ก็ต้องเรียกขวัญกำลังใจพวกเราเยอะหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาตรงนี้ก็น้ำท่วมค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ จุดที่น้ำท่วมเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะค่ะ ก็ประมาณมีร่องรอยอยู่ก็ประมาณถ้าประมาณอก หรือบางจุดที่ลึกหน่อยก็มิดหัว การป้องกันเนี่ยเราก็ทำกันอย่างเต็มความสามารถวันนี้
ครับ
แม้กระทั่งท้องถิ่นเอง ตัวนายกเทศมนตรีที่อยู่ดูแลที่นี่หรือว่า
ครับ
ตัวพวกเราเองที่เป็นสสในพื้นที่ก็ทำทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตั้งแต่เริ่มทำแนวคันกระสอบทราย
ครับ
ดูแลพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้น้ำแห้งเนี่ยเรายอมรับว่าเราทำงานกันไม่ได้หยุดเลยดิฉัน3
ครับ
เดือนเต็มๆเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หยุดเลย
ทำงานทุกวันเลยนะฮะช่วยพี่น้องเพราะทุกคนเดือดร้อน
ทำงานทุกวัน ค่ะไม่ คือไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
ครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
รู้แต่ว่าพรุ่งนี้ ไม่รู้ รู้แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปไหนแล้วตัวเองเนี่ยว่า
<laughs> ครับ
แบบไม
อ่า
มีสภาพของความ <laughs> ไม่มีความเป็นผู้หญิงเหลือมันมอมแมมไปหมดทั้งวันเท้าเท้าดำไปหมดเนี่ย
<laughs> ครับเนี่ยฮะก็สสก้อยวันวิมลเราก็ลงพื้นที่เกาะติดพื้นที่ตลอดช่วยพี่น้องเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดนะเขตสี่ก็น้ำท่วมหลายจุดเลย
ก็100%
100% นะฮะ
100%เหมือนกันท่านสส
ครับ ครับ
บางท่านเนี่ยบ้านตัวเองก็ท่วม
ฮะ บ้านท่วมด้วย
เข้าบ้านก็ไม่ได้
เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกัน
เป็นผู้ประสบภัยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะอ่อนแอไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเราก็ต้องทำงานให้พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนน้ำรถจมน้ำผู้แทนก็รถจมน้ำ <laughs> บ้านจมน้ำเหมือนกันวันนี้ถึงบอกว่าคนอยู่ก็ลำบากคนไปหาก็ลำบากแต่พวกเราก็พยายาม
ครับ ครับ
ทำเต็มที่นะคะ
ครับ
ประสานงานทุกอย่างที่จะเป็น ความสะดวกสบายประสานงานทุกอย่างที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่
ครับ
ที่อยู่ได้ไม่ลำบากนักในช่วงที่เราติดอยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นถุงยังชีพเป็นน้ำเป็นทีมหมอทีมแพทย์เราก็พยายามทำกันเต็มที่แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ ครับ
อาจจะ
ไม่ครบถ้วนทั่วถึง
ไม่ทัน ไม่ครบถ้วนทั่วถึงอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่าการเดินทางลำบากมาก
ทั้งหมดนะครับ ใช่ครับโอ้โหท่วมจริงๆลำบากจริงๆฮะ
พวกเราเปลี่ยนตั้งแต่เปลี่ยนจากรถคันเล็กเป็นรถคันสูงสูงแล้วก็สูงอีกสูงจนนั่งรถทหารจนนั่งเรือ
<laughs> ครับ ฮะ
บางทีจะออกเข้าไปพื้นที่ทีเนี่ยเดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ครับก็สู้กับน้ำมา
กว่า จะเข้าไปในพื้นที่ได้นะคะ
ใช่ครับ
ไปแจกข้าวแจกน้ำทำงานประสาน
ครับ
คือบอกว่าไม่มืดก็ไม่ได้หยุดกันนะคะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน
ครับ
ทุกๆท่านที่อยู่เป็นกำลังใจกันบางคนก็ให้กำลังใจกันบอกว่าอย่าท้อนะสู้ต่อไปสู้ด้วยกันแล้วก็บอกว่าวันนี้เราสู้ด้วยกัน
ครับ ฮะ ครับ
พวกเราจะสุขจะทุกข์เนี่ย พวกเราไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนอยู่แล้วและโดยเฉพาะพวกเราเนี่ย
ครับ
ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน
ครับ
ดิฉันเรียนให้ทราบเลยว่า โดยสำนึกของพวกเราเนี่ยที่มาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยการที่จะทิ้งพี่น้องประชาชนเป็นไปไม่ได้โชคดีวันนี้เรามีท่านนายกที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ทีมงานของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
ทีมงานของรัฐบาลซึ่งท่านก็พยายามจะ support ทุกอย่าง
ครับ
ที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนมาให้อย่างเร็วที่สุดนะคะเร็วเร็วเท่าที่พวกเราจะทำได้
ครับ ครับผม
พอเสร็จจากภาวะสู้กับน้ำท่วมดูแลเสร็จ
ครับ
สิ่งสุดท้ายที่พวกเราทำกันคือต้องสูบน้ำออก <laughs> ค่ะก็เราก็ทำกันอย่างครบถ้วนนะคะ
คืออะไรครับ สูบน้ำ <laughs> ฮะ หลังจากนี้จะเกิดการเรื่องของการฟื้นฟูเหรอฮะช่วยเหลือพี่น้องเหรอครับเรื่องอะไรบ้างฮะสสครับ
ฟื้นฟูค่ะ ก็ตอนนี้ก็คงจะเป็นฟื้นฟูเรื่องความเสียหายที่พี่น้องประชาชนได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ขั้นพื้นฐาน 5,000 บาท
ฮะ อ๋อบ้านเรือนต่างๆ
ค่าซ่อมแซม
ครับ
ค่าซ่อมแซมบ้านเรื่องฟื้นฟูด้านจิตใจแล้วก็ดูแลเรื่อง
ครับ ฮะ
เขาเรียกว่าความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องขยะขั้นต่อไปก็คงจะเป็นการวางแผนเพื่อที่จะรองรับอีก
ครับ
5 6 6 7 เดือนที่คิดว่าถ้าเกิดเป็นน้ำจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะต้องวางแผนเรื่องขุดลอกคูคลอง
ครับ ฮะ อ๋อรองรับ
เพื่อ รองรับค่ะแล้วก็หาเส้นทางน้ำเพื่อที่จะให้น้ำ
ฮะน้ำในอนาคต
ผ่านไป
ครับ
ลงทะเลอย่างเร็วที่สุดโดยที่ไม่ต้องมาท่วมขังอยู่ในเขตปริมณฑลโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีซึ่งมันเป็นเส้นทางผ่านของน้ำถ้ามาจากทางนี้
ใช่ครับ ครับผม อย่างนี้ก็ต้องมีพี่น้องเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นทราบว่าสสก้อยเองก็ร่วมกับพี่น้องในการนะฮะพัฒนาท้องถิ่นต่างๆเลยใช่ไหมฮะ
ดับหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเราก็เป็นเหมือนวันนี้ตัวผู้แทนเองเนี่ยเป็นตัวกลาง
ครับ เป็นตัวกลางช่วยประสาน
ระหว่างพี่น้องประชาชนกับ
ครับผม
ท้องถิ่นแล้วก็ ก็ตัวรัฐบาลเอง
ครับสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะที่อยู่ในชุมชนนี่แหละต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือความเข้มแข็งนี่มันต้องเริ่มจากตัวเรา
นะครับ ครับ
วันนี้เราจะมารอให้คนอื่นมาทำให้เราไม่ได้ วันนี้จะต้องปลูกจิตสำนึกของพวกเราอะนะคะว่าเราต้องเข้มแข็ง
ครับผม ครับ ครับ
ต้องมีจิตอาสาจิตอาสาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปดูแลคนอื่น วันนี้จิตอาสานี่ให้ดูแล ตัวเองให้ได้ก่อน
ครอบครัวเรานี่แหละ
ครอบครัวเราก่อน วันนี้ถ้าครอบครัวเข้มแข็ง
ครับใกล้ตัว ครับ
หรืออยู่ได้เนี่ยสังคมเข้มแข็ง
ครับ
รับรองว่าจะไม่มีปัญหาว่าใครไปว่าใครคนนั้นไม่ดูฉันคนนี้
ครับ
วันนี้จะไม่มีใครจะดูแลตัวเราเองได้เท่าตัวเรา
นี่ฮะโอ้น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตามดู ผู้แทน ตามดูผู้แทน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้นำตลาดเก่าคลองสี่ครับพี่รังสรรค์นันทกาวงศ์ครับสวัสดีครับพี่รังสรรค์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมทราบว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น้ำท่วมเหรอฮะ
แต่บริเวณนี้ก็คือท่วมประมาณ150คือเมตร50ถึง 2เมตร
1.50 เมตรเลยเหรอฮะ
เมตร 50เซนท่วมตั้งแต่วันที่20ตุลาคม
ครับ
ประมาณ45วัน
สสก้อยพรพิมลมาช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่
คือในช่วงเวลาขณะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเกิดความเดือดร้อนทั้งหมดหนึ่งนี่คือในเรื่องการเดินทาง
ครับ ครับ
เรือเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยเขาไม่มีนี่เวลาที่คนเขาอยากได้เรือเนี่ยก็คือมา3บ้านหลังหนึ่งที่อยู่นะ
ใช่
3-4บ้านต่อเรือ1ลำเนี่ยท่านสสก็เป็นคนหามาให้สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
ก็จะได้ถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งมาม่าอะไรมาจากทางภาคราชการซึ่งสสก็จะเป็นคนจัดการให้
ฮะ ครับ
สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องน้ำดื่มน้ำดื่มเนี่ยท่านสสก็ไปหาที่กรองน้ำมาแต่ว่าพอได้ที่กรองน้ำมา
ครับ ครับผม ฮะ
ปัญหาคือภาชนะใส่อีก
อ๋อ
ท่านก็ไปหาแกลลอนน้ำให้อีก1,000
ใช่ครับ
ลูกมาเอาจำหน่ายจ่ายแจกไปเราดำรงชีพอยู่ได้กินได้
ครับ ครับ
เราไม่สามารถถ่ายออกได้
ฮะ
ต้องไปหา
ขาดอะไรฮะขาดส้วมนะฮะ
ห้องน้ำ สุขาลอยน้ำมาอีก
สุขาลอยน้ำนะคุณผู้ชมครับจำเป็นมากในยามน้ำท่วมแบบนี้
ลอยน้ำ จำเป็น ใช่พอตอนช่วงที่น้ำเริ่มลดลง
ครับ
ทุกชุมชนต้องการสูบน้ำ
ครับ ครับผม
ท่านสสก็หาเครื่องสูบน้ำมาให้อะไรมาให้
ฮะ นะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับก็จะเห็นว่าเสียงสะท้อนจากผู้นำชุมชนครับถึงสสเรียกว่าในดวงใจนะฮะขวัญใจพี่น้องเนี่ยแหละครับชาวคลองสี่สสก้อยพรพิมลครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ใครจะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
ตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสก้อยพรพิมลครับคุณผู้ชมครับมาที่บ้านฟ้ารังสิตครับที่นี่มีโอท็อปน่าสนใจนะฮะสสฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นงาน
เป็น
handmade
handmade ค่ะเป็นงานที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้คือกระดาษ
กระดาษนะฮะ
ใช่หลายๆคนเอ๊ะทำได้ยังไง
ครับ ครับผม
กระดาษเหล่านี้ไม่ได้ผ่านการย้อมสีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฝากพี่ปลื้มถือนิดนึง
ธรรมชาติเลยนะฮะ ครับผม
ธรรมชาติไอ้ตัวสีแดงๆนี้ก็เป็นกระดาษเป็นพวกโบชัว
ครับ
ต่างๆที่เข้ามาแจกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้แล้วตรงนี้สีเหลืองก็เป็น
ใช่ ฮะ
กระดาษโทรศัพท์อะค่ะ
กระดาษ Yellow Pages ค่ะแล้วนี่ก็เป็นสลับสีก็จะเป็นพวกนิตยสาร
เดี๋ยวเลยไปเจ็ดนะฮะครับ นี่ฮะคนทำมาคุณพี่ปลื้มจิตนะและทีมงานสวัสดีครับคุณพี่ครับนะคุณป้าด้วยนะครับนี่ฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนเราด้วยนะครับ
คุณพี่ปลื้มจิต สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณลุงเดชาตัวเล็กเล็กค่ะ
นี่ฮะเรามาดู ครับผม <laughs> อยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะก็เป็นประธานหมู่บ้านเราที่นี่นะฮะปัจจุบันผลิตภัณฑ์จักสานที่ทำจากกระดาษเนี่ยนะฮะของกลุ่มที่นี่มีเยอะไหมครับพี่ครับ
ก็มีหลายคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีสินค้าหลากหลายประเภทใช่ไหม
หลายอย่างเลยค่ะ
มีตะกร้ามีถังขยะเลยฮะ
ตะกร้า ใช่ค่ะ มีเก้าอี้
มีทุกอย่างเก้าอี้นั่ง
มีแจกันมีหมดนะคะคือหลายอย่างสามารถทำได้หลายรูปแบบ
ครับ เลยฮะ
ค่ะ ผลิตแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
การผลิตเนี่ยมันจะลำบาก อย่างเช่นตะกร้าอย่างเงี้ย
ครับ
คุมลายผลิต
ก็ ผลิตไม่เหมือนกัน
ครับ
แม้กระทั่งคนคนเดียวทำออกมา
ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ยังไม่เหมือนกัน
อันนี้แหละค่ะคือเสน่ห์ของงาน handmade อันนี้แหละ
อ้าวใช่ ฮะสส
มันอย่างเงี้ยมันจะลำบากตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นเสน่ห์อันนี้นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของมันเลยล่ะ
ครับผม
เพราะมันใช้มือทำมัน
ถ้าเหมือนกันก็คืองานปั๊ม
ค่ะ
อันนี้งานฝีมือต้อง
ฮะ
และอีกอย่างมันไม่มีบล็อก
ไม่เหมือนกัน
คือเราไม่ได้ทำมาจากบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ถึงจะเหมือนกันหมด
อ๋อนี่ฮะคุณผู้ชมครับสินค้าโอท็อปครับเป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทยครับเกิดการต่อยอดและส่งเสริมโดยรัฐบาล
ค่ะ
นะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนายกยิ่งลักษณ์นะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนส่งเสริมสินค้าโอท็อปอย่างนี้ก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ชุมชนต่างๆด้วยนะสสฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ อยากจะให้กำลังใจกับผู้ที่ทำงานโอท็อป
ครับ
ทั่วประเทศว่าวันนี้เราจะมาพลิกฟื้นโอท็อปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
หลังจากที่เราซบเซากันไปนานก็วันนี้ใครที่มีไอเดียใหม่ๆมีฝีไม้ลายมืออะไรเตรียมที่จะมาอวดกัน
ครับ นี่ฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะคุณพี่คุณป้านะฮะนะครับกลุ่มจักสานของบ้านฟ้ารังสิตที่นี่ครับของตำบล
ค่ะ บึงยี่
บึงยี่โถครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทย